สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปครับผม เช้านี้อากาศดีครับผม ที่บ้านผมหมอกลงเต็มแล้วก็อากาศเย็นสบายครับ อากาศประมาณ สิบแปด องศาแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม วันนี้ผมพามาชมตัวนี้ เอื้องสายรสสุคนนะครับผม เอื้องสายรสสุคนกล้วยไม้ป่าแท้หายากอีกหนึ่งชนิดนะครับผม ไม้มาสดสวยมากนะครับผมและสมบูรณ์เราขายเป็นกำแบบนี้นะครับผม ขายไม่แพงครับผมกำละสองร้อยบาทขอค่าส่งห้าสิบเท่านั้นเอื้องสายรสสุคน กำละสองร้อยบาทขอค่าส่งห้าสิบเท่านั้นนะครับผม ดอกสวยดอกหอมครับผมในตระกูลเอื้องสายทั้งหมดผมแบ่งเป็นกำแบบนี้กำละปลูกครับเอาไปปลูกใส่ไม้แบบนี้ เป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากนะครับผมรูปดอกผมขึ้นให้ตรงหน้าคลิปแล้ว นะครับผมชอบร่มรำไรเป็นกล้วยไม้ป่าทางภาคอีสานใต้นะเอื้องสายรสสุคนนะครับผม เวลาปลูกปลูกแบบห้อยหัวลงมาแบบนี้นะครับผม กำละสองร้อยบาทผมขอค่าส่งแค่ห้าสิบบาทเก็บปลายทางครับผม ห้ากำส่งฟรีไปเลยนะ ท่านใดสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด กล้วยไม้ป่าแท้หายากเอื้องสายรสสุคนนะครับผมไม้มาค่อนข้างสมบูรณ์มากครับผม ต่อไปฤดูกาลนี้เขาจะเป็นฤดูกาลที่กล้วยไม้สกุลสายเริ่มกำลังจะทิ้งใบเพื่อเตรียมออกดอกกันแล้วนะครับผมเขาจะทิ้งใบประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ออกตาดอกกันบางตัวบางชนิดก็จะเริ่มมีตาดอกกันแล้วแต่ละป่ามาไม่เหมือนกันเนาะ วัสดุปลูกก็ง่ายๆเลยครับผมกาบมะพร้าวสับหรือชายผ้าสีดานะปลูกแบบห้อยหัวชอบร่มรำไรนะครับผม เอื้องสายรสสุคนนะครับผมในตระกูลสายใครที่ชอบเอื้องสายห้อยดอกอสีดอกสวยอลังการตัวนี้ไม่ผิดหวังนะครับผม ห้อยลงมาแบบนี้ก็ดูสวยเก๋แล้วครับผมก็เหมือนเป็นไม้ประดับตกแต่งละเอาไปจัดสวนตกแต่งคาเฟ่นะครับผมตกแต่งบ้านนะครับผมตกแต่งร้านกาแฟได้นะตรงนี้ใครสนใจนะครับผมหนึ่งกรัมแบบนี้สองร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับผม สามกรัมขึ้นไปส่งฟรีห้ากรัมแถมหนึ่งกรัมไปเลยวันนี้นะครับผม ใครสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผม กล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดที่ค่อนข้างหายากเอื้องสายรสสุคนนะครับผม ผมจะจัดหากล้วยไม้แปลกๆมาที่แบบทุกท่านไม่เคยได้เจอนะครับผมใครที่เป็นนักสะสมก็ควรเก็บสะสมไว้เนาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับผมไม้พวกนี้จะมาปีละครั้งนะครับผมเพราะว่าบางทีพรานเขาก็จะเข้าไปเจอเขาก็เก็บเก็บออกมาปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับผมอย่างเช่นวันนี้เขาเข้าป่าเก็บตัวนี้เขาก็จะเก็บแค่ตัวนี้ออกมาประมาณนั้นนะเรื่องสายรสสุคนนะครับผมกำละสองร้อยบาทขอค่าส่งห้าสิบนะครับผมสามกำขึ้นไปส่งฟรีนะครับผมห้ากำแถมหนึ่งกำนะเอื้องสายรสสุคน สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ กับบรรยากาศสระ ข้างบ้านนะครับผม วิว หลักล้านครับ บ้านติดภูเขาฮะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ